วันนี้นะครับก็จะพาลูกค้าเนี่ยนะครับมาดูผลิตภัณฑ์ไลโอนะฮะในขั้นตอนการผลิตทั้งหลายนะครับแต่แน่นอนว่าก่อนที่จะเข้าไปสู่แลบไปดูกระบวนการผลิตในโรงงานเนี่ยนะครับเขาก็มีกฎกติกาของเขาต้องล้างมือให้เรียบร้อยซะก่อนคือทุกอย่างต้องเป็นขั้นเป็นตอนทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราจะไปดูห้องของการเตรียมวัตถุดิบต่างๆนานาที่จะทำเจ้าไลโอนี่แหละครับเดี๋ยวจะได้เห็นพร้อมๆกันด้วย อันนี้คือว่านหางจระเข้ก็คืออโรเวล่าสดคําว่าอโรเวร่าสดเนี่ยนะต้องผ่านกรรมวิธีที่หมักสกัดให้ดีที่สุดนะฮะเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติจริงๆออร์แกนิกจริงๆเนี่ยให้ดูเลยหลังจากขั้นตอนนี้แล้วปุ๊บเราจะไปที่ห้องผสมซึ่งเราจะต้องนําวัตถุดิบหลักเนี่ยไปผสมกับส่วนผสมอื่นๆเพราะฉะนั้นส่วนผสมอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูนะครับว่าจะเอาไปผสมกับตัวไหนบ้างเดี๋ยวไปดู ตรงนี้เป็นถังผสมพิเศษนะฮะได้มาตรฐานในการผสมส่วนผสมต่างๆนาๆนานะครับไม่ใช่เอาไปเทใส่แล้วไปกวนเองกวงนกันรีไม่ได้ต้องอย่างนี้เท่านั้นนะไม่งั้นมันอาจจะมีการติดเชื้อได้อย่างที่บอกไปว่าไราโอทั้งแชมพูรสระผมทั้งครีมนวดเนี่ยนะฮะอยู่ในตลาดเมืองไทยมาเนี่ยสิปีแล้วแต่แน่นอนครับว่าเราควรจะต้องเสริมประสิทธิภาพที่ดียิง่งขึ้นขึ้นไปนะฮะก็เลยมีการคุยกับนักวิจัยคิดค้นเป็นโทนิกขึ้นมาโทน,น,นิกอันนี้สําคัญมากนะครับเพราะว่าจะมีสาร ตั้งต้นที่ไปช่วยเรื่องราวของหนังศีราะแล้วก็ทาให้ผมเนี่ยนะฮะขึ้นเร็วทั้งหมดเนี่ยถึง8ตัวด้วยกันนะฮะอ่ะโอเคนะครับอันนี้เราก็มาอีกจุดหนึ่งนะฮะตรงนี้เป็นจุดบรรจุพันุ์นะครับว่าเขาบรรจุไรโอยังไงอันนี้คือจะเป็นตัวที่อัดนะฮะอัดแล้วก็ใส่เจ้าตัวชัมพูรสระผมลงไปในขวดเพราะถาดอีกอันนึงก็จะเป็นแพ็คฝาลงไป พอหลังจากที่ตรงจุดนู้นแล้วเขาก็จะผ่านมาทางฝั่งนี้โดยใช้สายพานนะครับแล้วตรงจุดนี้เห็นไหมฮะตัวนี้คือตัวยิงวันเดือนปีเกิดที่จะหมดอายุอย่างอันเนี้ยดูนะที่ก้มันไม่มีเห็นไหมนี่คือเอาให้เห็นกันแบบทุกขั้นตอนจริงๆนะเสร็จปุ๊บเขาจะวางแบบนี้อะผมวางนะมาละตึ๊ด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 เสร็จอ่า เอาละ้ฮะก็คือเมื่อกี้เนี่ยเราไปดูมาเกือบจะทั้งโรงงานแล้วแต่สิ่งหนึ่งซึ่งขาดไม่ได้เลยขั้นตอนของ QC ตัวแรกนะครับจะเป็นตัววัด pH ซึ่งผมบอกแล้วว่า pH นี่ยจะมีผลต่ตอนนังสีสต้องคอนโทรลให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสมอันนี้ก็จะเอาวัสดุบรรจุภัณฑ์ของเรานะคะจะใส่้าเข้าไปเพื่อจะทดสอบการรั่วซึมจะวัดที่400ม mm ิลลิเมตรตลอดก็คือเหมือนกับเป็นแรงอัดลงไป เพื่อให้เห็นว่าไอ้ขวดเนี้ยมันรั่วหรือเปล่าจะรั่วหรือเปล่าลเราทดสอบการรั่วของเขาโอเคอ่าก็คือมีการวัดโดยใช้เครื่องวัดตรงนี้น่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะเ็เรียกว่าเป็นห้องชิงจะเป็นการห่อกล่องของผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะบรรจุอีกทีหนึง่ง ทั้งหมดทั้งมวลที่พาไปดูนี้นะครับก็คืออยากให้เห็นขั้นตอนการผลิตนะครับของโรงงานที่มีคุณภาพนะครับมี ISO ยืนยันรับรองถึง6ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็ขั้นตอนการผลิตของไลโอซึ่งจะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของคุณนะครับมีแชมพูครีมนวดผมแล้วก็โชนิกเนี่ยนะครับและแน่นอนนะครับว่าไลโอนะครับจะเข้าไปช่วยดูแลเรื่องราวของเส้นผมที่ขาดผุด้่วงหรือผมที่ร่วงไปแล้วให้ขึ้นใหม่ที่สําคัญไปกว่านั้นครับชะลอผมหงอกก่อนวัยนี่นะฮะ สำคัญมากๆนะครับก็อยากให้คนไทยแล้วก็ลูกค้าได้ช่วยกันใช้แล้วก็จะได้มีสุขภาพผมที่ดีนะฮะมีหนังศีรษะที่แข็งแรงนะครับ